จ้างอยู่ตรงนู้น ค่ะก็วันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาที่สันกำแพงนะคะแล้วก็จริงอันนี้เป็นที่ที่คุณพ่อนะคะโตมาที่สันกำแพงนะคะก็จะก่อนที่จะเคยได้มาตรงนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กๆจะได้ยินเรื่องเรื่องเล่าเสมอนะคะว่าเมื่อก่อนพ่ออยู่เป็นตึกแถวนะคะแล้วก็ขายกาแฟ แล้วก็ทำให้ทุกวันนี้ก็ยังทานกาแฟอยู่นะคะแล้วก็มีทำหวานเย็นขายไม่ทราบว่าทุกท่านตรงนี้จะทันหรือเปล่าที่บอกเป็นหวานเย็นแล้วก็ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะตอนนั้นบอกว่าราคาสองบาททุกวันนี้ก็ ตอนที่อยู่เมืองนอกก็จะทำให้ทานบ่อยๆนะคะยังทำหวานเย็นสูตรเดิมที่เคยขายอยู่ที่นี่นะคะก็พูดถึงว่าถ้าเป็นสันกำแพงนี่ก็มีความผูกพันมาตั้งแต่เป็นเด็กนะคะได้ยินเรื่องเล่าเรื่องของแถวนี้มาตลอดแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มาที่นี่นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมงานกันมาเจอกันนะคะดิฉันก็ตั้งใจจะมาอวยพรทุกท่านนะคะว่าขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรง ยังไงสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลที่ทุกคนได้กลับไปอยู่กับ คนที่ตัวเองรักไปอยู่กับครอบครัวนะคะดิฉันก็ขอทุกท่านใช้เวลานี้ให้เต็มที่มากที่สุดค่ะก็ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยค่ะก็ปีใหม่ไทยนะคะขอทุกท่านจิตใจแจ่มใสเบิกบานชาร์จแบตตัวเองให้เต็มที่นะคะพร้อมกลับไปทำงานให้เต็มพลังอีกครั้งแล้วก็ทำงานต่อไปก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันนะคะขออนุญาตกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ของไทยมาณที่นี้นะคะสวัสดีค่ะ